สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อยู่ในช่อง B4 Gamer วันนี้อยู่ในช่อง B4 Gamer นะครับ วันนี้จะมาเล่นโหมดทั่วไป แบบทีม นี่ วันนี้เราจะ นี่ดูซะ แม่งเจ้าไม่เข้าเลย เดี๋ยวไปเตะเดี๋ยวขอเวลาไปเตะเดี๋ยวผมขอไปตัวแปะเปลี่ยนโอ้ย ไม่ติดอาชิบหายเปลี่ยนตัวละครแป๊บนึงนะครับ นี่ก็จะมาแล้วครับ นี่คือ skin นี้แม่งกว่าจะได้มานะแม่งนี่ไม่ได้นี่ขนาดไม่ใส่สายเติมนะครับพี่น้อง นี่ยังเทพอะเอา ไม่จักซาลีอะไรเราไปเล่นกันดีกว่า เชิญเพื่อน เพื่อนไม่เข้ามาติวเลิก เลยไม่สนใจแล้วเพื่อนนี่ น่าอิบอายเลย เดี๋ยวครับเดี๋ยวพาหน้าเกิดคือผมไม่ได้จะบอกครับว่าเกิดคือ เดี๋ยวคลิปหน้าเกิดผมไอหาอีก4กล่องนั่นคือ ให้เราคืออะไรแวนการ์ดบัดดี้การ์ดไฟแวนการ์ดครับคือผมขาย2กล่องคือผมก็จะจัด deck สายนี้ครับ แล้วก็จะทำ deck profile เหมือนกัน ซึ่ง deck สายเจสิสายมันก็ ใส่เนี่ย สมบัติจังหวัดนะครับ โอเคเรามาเล่นต่อกันเลยร่องทะเลเป็นนานแล้ว คือต้องดูก่อนอาจจะไม่ลงก็ได้ครับเพราะว่า คือประเด็น แม่งอะไรไหมโค้งหายากหายเลยเจอเซเว่นแค่2กล่อง เดี๋ยวท้ายคลิปเปิดคลิปให้ดูเปิดชุดให้ดูอันนี้จัดยังไม่สมบูรณ์ครับ มาเกราะสวรรค์ ก็ โอ้ได้กล่องแรกเลยโอ้ยอย่างดี ไม่มีแต่กล่องก็ได้เฮ้ยอันนี้เล่นดีนะเว้ยไม่ได้เล่นดูเออ โอ้โหที่สุดดีกันมากจ้ะ กระโดดแม่งเลย เดี๋ยวกระโดดอีก อ้าวเพื่อนลงไปแล้ว เพื่อนลงไปแล้ว แล้วเราจะเดี๋ยวเราจะลงไปที่พีครับท่านผู้ชม ไม่ดีกว่าเพิ่งพี่นึกได้ว่าพี่แอดไปดู YouTube ช่องนึงพี่บอกเมาส์พี่เมาส์มินิน เห็นไปดูเขาบอกว่านี่คืออะไรที่เดือดสุดโอ้โหหนีด่วนหนีหนีหนี หนีครับท่านผู้ชม บอกไปหมดใส่แรง EP 2คือต้องขอไปครับ นี่ เดี๋ยวแรงมันจะตกครับอยู่ตอนแรกอยู่แรงบน3ดาวแล้วนะ ไม่เอ้ยกลัวแรงมันจะลดเป็น2ดาวกับพี่น้อง ก็เลย ไม่เฮ้ยเดี๋ยว นี่ตะเกียบตั้งแต่แรกเกมมาเลยเหรอปืน แล้วเก็บปืนที่ตรงนี้ ไป เกิดไป เพื่อนอยู่ไหนเพื่อน เฮ้ย โอ้โหอันนั้น500อันนี้200ว้าว200โอ้ยเอาเคลลี่มาดีกว่า อย่างช้า เราก็จะ ใครยิงวะ ใครยิง แม่นี้มันต้องบูแน่นอนแหละ โอ้ อืม อะไรวะเนี่ยโอ้ย ครั้งแรกโอ้มันจะเป็นที่โอ้พูดไม่ได้หรอกคำหยาบ แล้วติดเลท โอ้ย รู้สึกหนักใจ นี่ อ่ะไม่ได้เป็นสไตล์มันมาก เอาแป้เราต้องไปฟาร์มของกันนะครับเพื่อของจะได้ฟูๆนะครับพี่น้อง เราก็จะมีสิทธิ์ เอาวันนี้ต้องบูยายได้เมื่อ EP ก่อนแม่ง ตายภายใน6นาทีว้าว my god เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเจอคนอ๋อ แม่งเอ้ยตายโอ้โหฉันอยาก สังหาร เอาไปไอ้เดนมัน รู้สึกอะมันกดผมกระโดดไม่ได้เลย ผมแดงมันทำให้กระโดดไม่ได้วะ อ้าวเงย มวยใจเหี้ย โอ้ยเอาไม่เล่าไม่เอามาเหมือนดื้อเหมือนมันดื้อ ว้าวหวานหมูเลยมอเตอร์ไซค์ เนี่ย หวานหมูเลยครับพี่น้อง ใครเป็นน้องนี่อีกเลย อืม เฮ้ย โอ้ย ยิงแล้วน่าเป็นเด็กโตเด้อเอ้ย แต่จะบ้าตาย เฮ้ยคุณ เอ้ยเพื่อนมึงโอ้ ก้อย เดี๋ยว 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 ยิงด้วย เอ้ยอย่างวะ เรือรอด้วย ด้วย ผ่านมากี่นาทีวะ แต่ นี่จะไม่ โอ้ย โอ้ย ไอ้ยา แต่จะบอกเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราไปพีกันไหม ไปพีกอะมันเมืองพี ไม่มีสัญญาตอบรับกับหมายเลขที่คุณเรียก โอ้ย โอ้ย โอ้ยเหยียบมัน เพื่อนเราครับ จะนำมันเยอะนะ ใช่โอ้โห นั่นไง เดี๋ยวดูนะครับไม่งเอ้ย ไม่งเอ้ยคนไปไหนวะ ไม่งเอ้ยเมื่อกี้เจอคนหนึ่งคนแล้วไม่งหาไม่เจอ หรือว่าเพื่อนเราฆ่าไปแล้ววะ อืม อ่าเกือบ เฮ้ยเกือบโดนเกือบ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 เอา เชี่ยแล้วเราจะลงยังไงวะเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยคนตีหลังคา เราคราวนี้ต้องใช้กล่องยาอย่างด่วนแหละ อืม อือหือ ตอนนี้กระสุนในสภาพขาดแคลนดูหรอครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ในสภาพขาดแคลนอีเหี้ยเอ้ยกระสุน คนไปไหนกันหมดวะเนี่ย มันรู้สึกคนเราจะหายไปนานแล้วนะเว้ย รู้สึกคนมันหายไปป๊อกแก เฮ้ยทำนั่นโว้ย คือเป็นไรเนี่ย โอ้ my god เกินก็ยิงเกินมาช่วยยิงหน่อยดิเว้ย อย่าไป อือ ตายขึ้นลงหมดหนึ่ง ไม่ดีกว่ารู้สึกมันเสี่ยงโดน โอ้ยไม่เอ้ย เอ้ย ถ้าเกิดผมนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ คือช่วงนี้ก็มันไม่มีอะไรจะพูด อย่างนี้ดีหน่อย เจอได้สองคน เครียด นะ ไม่ได้หรอก อีชาร์จแม่งเลยจบไหม อุ้ย หัวแตก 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 อ้าว จ้า อ้าว ตาย อ้าว ชนะ ผมก็ไม่อยากที่ไหนเยอะ ได้ งั้นขอจบคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ บาย